สวัสดีครับกับผมนายเทวัญ คงสุวรรณ มาจากโรงเรียนราชภัฏสงขลา วันนี้จะมานำเสนอเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี คือวันสิ่งแวดล้อมโลก เป็นโอกาสที่พวกเราทุกคนจะได้กลับมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเราควรจะใส่ใจมันอยู่ทุกวันก็ตาม สิ่งที่น่ากังวลคือ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาปัญหาสิ่งแวดล้อมกลายเป็นประเด็นที่ได้รับการพูดคุยกันอย่างแพร่หลายบนเวทีโลก และมีความพยายามต่างๆที่จะแก้ไขมันให้ดีขึ้น แต่ดูเหมือนว่า ปัญหาหลายๆอย่างยังคงอยู่ ห้า ปัญหาใหญ่ด้านสิ่งแวดล้อมที่โลกเรายังต้องหาทางออก ภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หากชาวโลกไม่รีบเปลี่ยนพฤติกรรมและช่วยกันฟื้นฟูโลกจากภาวะโลกร้อนในทันที ไม่ช้าเราอาจจะก้าวข้ามจุดที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว และหากโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้น สาม องศาเซลเซียสเมื่อไหร่ ภัยพิบัติทางธรรมชาติและการสูญพันธุ์ของสัตว์จะเพิ่มขึ้นจนเราไม่อยากจินตนาการได้ ขยะอาหารเป็นปัญหาที่เกิดจากอาหารที่เหลือทิ้งจนกลายเป็นขยะ ขยะเหล่านี้สร้างก๊าซเรือนกระจกเพิ่มมากขึ้นกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ขยะพลาสติกเป็นผลพ่วงมาจากสินค้า การสั่งซื้อสินค้าและอาหารที่มีบรรจุภัณฑ์พลาสติกมากขึ้น แม้ว่าขยะจำนวน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะสามารถรีไซเคิลได้ แต่มันส่วนที่เหลือก็ยังมากมหาศาลและสร้างปัญหาให้พวกเราอยู่ดี สัตว์สูญพันธุ์เป็นภัยเงียบที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงหลายปีนี้มีสัตว์ป่ามากมายได้สูญพันธุ์จากโลกใบนี้ไป การหายไปของสัตว์ย่อมหมายถึง การที่สมดุลของธรรมชาติเสียไป และแน่นอนจะส่งผลกระทบกับพวกเราในอนาคตด้วย สรุปคือปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ส่งผลโดยตรงกับทรัพยากรในธรรมชาติของโลก เราทุกคนต้องช่วยกันแก้ปัญหาและรักษาสภาพแวดล้อม เพื่อจะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น และทำให้มีทรัพยากรใช้ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ